ท้องทะเลอันกว้างใหญ่ สงบทอดยาวออกไป โดยไม่มีใครแตะต้อง ใต้ผิวน้ำมีสิ่งที่แตกต่าง อย่างน่าตกตะลึง ขวดและถุงพลาสติกลอยน้ำบรรจุภัณฑ์อื่น ๆ อยู่ในน้ำ จะเป็นอย่างไรถ้าวันหนึ่งจำนวนชิ้น ส่วนพลาสติกในทะเลมีมากกว่าจำนวนปลา มหาสมุทรของเรา ซึ่งเคยเป็นแหล่งกำเนิดของชีวิต จะกลายเป็นสุสานพลาสติก เต่าทะเลล่องลอยไป ในมหาสมุทรดวงตาอันเก่าแก่ของมันค้นหาอาหาร ถุงพลาสติกโปร่งแสง ลอยไปมา เลียนแบบเสน่ห์ของแมงกะพรุน เต่าเข้าใจ ผิดคิดว่าพลาสติกเป็นอาหาร จึงกินเข้าไปทันทีในคำเดียว จนเสียชีวิต ปลาว่ายน้ำ ร่างกายของมันระยิบระยับด้วยประกายไมโครพลาสติกอันเป็นอันตราย การบริโภคพลาสติก ความผิดพลาดร้ายแรง ปรากฏขึ้นบนหน้าจอเป็นคำเตือนที่ชัดเจน ชาวประมง ดิ้นรนลากอวนที่หนักไปด้วยขยะ แทนที่จะเป็นปลา ภายใต้แสงแดดที่แผดเผา ใบหน้าของพวกเขาที่เปี่ยมไปด้วยความยากลำบากหลายปี ตอนนี้สะท้อนให้เห็นเพียงความหงุดหงิดและความสิ้นหวังเท่านั้น อากาศเต็มไป ด้วยกลิ่นเน่าเปื่อย ซึ่งเป็นเครื่องเตือนใจถึงท้องทะเลที่กำลังจะตาย เรือหยกเอนเบาๆ ถือเป็นการเสียดสีอย่างโหดร้าย เมื่อเทียบกับพายุแห่งการดำรงชีพที่พังทลายของพวกเขา Empty Nets, A Fisherman Man's Nightmare ฉายแวบขึ้นมาบนหน้าจอพร้อมคำเตือนอันชัดเจน เด็กคนหนึ่งเดินไปตามชายหาดเพียงลำพัง โดยมองหาสมบัติในผืนทราย ฝาขวดพลาสติกมาแทนที่เปลือกหอย ซึ่งมีสีสันสดใสที่เตือนใจถึงมลพิษ มหาสมุทรทอดยาวออกไป ความงดงามของมัน ถูกมลทินด้วยคราบพลาสติก สมบัติที่สูญหาย กระแสน้ำพลาสติก ท่ามกลางร้านอาหารที่มีชีวิตชีวา เสียงช้อนส้อมกระทบกันผสมผสานกับกลิ่นหอมของอาหารทะเล โดยที่ผู้รับประทานมองไม่เห็น มีไมโครพลาสติกปะปนอยู่ในจานอาหารทะเล นักวิทยาศาสตร์เตือนว่าภายในปี พศ 2593 น้ำหนักรวมของพลาสติกในมหาสมุทรอาจแซงหน้าปลาในมหาสมุทรทั้งหมด ชายหาดรกร้าง เต็มไปด้วยขยะพลาสติก ฝังทรายไว้ และปิดกั้นแนวชายฝั่ง สีสันสดใสของชีวิตใต้ท้องทะเลถูกแทนที่ด้วยสีเทาหม่นๆของความเสื่อมโทรม ระบบนิเวศทางทะเลพังทลาย และสายพันธุ์ต่างๆ ก็สูญหายไป ทิ้งไว้เพียงร่องรอยแห่งการทำลายล้างอันเงียบงัน ระบบนิเวศล่มสลาย จุดที่ไม่มีทางกลับ ชายหาดที่มลพิษทอดยาวออกไปไม่สิ้นสุด เป็นเครื่องพิสูจน์อันเลวร้ายของการละเลยสิ่งแวดล้อม ชีวิตทางทะเลต้องดิ้นรน โดยแหล่งที่อยู่อาศัยของพวกมันถูกเศษพลาสติกรัดคอ หลุมฝัง ขยะพลาสติก ล้นภูเขาจนท่วมพื้นที่ เสียงอันเศร้าโศกสะท้อนกลับมาว่า หากเรายังคงใช้พลาสติกอย่างไม่ใส่ใจ ลูกๆของเราอาจไม่มีวันรู้ว่า ทะเลที่เต็มไปด้วยปลามีลักษณะอย่างไร ผิวน้ำทะเลที่ดูเหมือนเงียบสงกลับคืนมาอีกครั้ง แต่ขณะนี้เต็มไปด้วยเศษขยะพลาสติกจำนวนมากมาย คำถามหนึ่งยังคงค้างอยู่ในอากาศ ถ้าวันหนึ่งมีพลาสติกมากกว่าปลาในมหาสมุทร คุณจะยังจะทิ้งขวดนั้นไปไหม?